สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by Say Asset Management ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการลุมพินีวิลล์ประชาชื่นพงเพชร สอง ค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะตั้งอยู่บนถนนประชาชื่นค่ะ เดินทางง่ายเพราะว่าอยู่ใกล้กับทางด่วนค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ โครงการวันนี้ที่โบพามาชมกันค่ะ เรามี สอง ห้องที่จะพาคุณผู้ชมขึ้นไปชมด้านบนนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ พูดถึงทำเลที่นี่ ที่นี่นะคะอยู่ใกล้ทั้งโรงเรียน อยู่ใกล้ทั้งโรงพยาบาล อย่างโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลนนทเวชค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าอย่างเดอะมอลล์งามวงศ์วานอีกด้วยค่ะ ส่วนด้านในคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ มีทั้งสระว่ายน้ำและฟิตเนสอีกด้วย ส่วนในห้องที่เราจะพาไปชมกันนะคะ วันนี้อย่างที่บอกไปว่าเรามีทั้งหมด สอง ห้อง คุณผู้ชมนะคะ อยากจะได้ห้องไหนลองตามเข้าไปชมกันดีค่ะ และนี่ก็คือห้องแรกที่เราพาคุณผู้ชมมาชมกันค่ะ ห้องนี้นะคะจะอยู่ที่ชั้น สิบ ค่ะ ห้องเลขที่ สองสองศูนย์ เข้าไปชมด้านในกันค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นอาคารห้องชุดค่ะ จะมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ มีบริเวณโซนห้องนั่งเล่น และก็มีมุมครัวไว้ให้ ขนาดพื้นที่ห้องจะอยู่ที่ สามสิบจุดสองหก ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้จะมีเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์พวกโซฟาของเดิมไว้ให้อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศภายในห้องทีละโซนกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากบริเวณซ้ายมือนะคะ เดินเข้ามาเราจะเจอกับห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่นี่จะมี หนึ่ง ห้องมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน ที่ติดกันค่ะจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ซึ่งครัวที่นี่ค่ะ คุณสามารถทำอาหารได้นะคะ แล้วก็สามารถวางพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า จะเป็นเตาไฟฟ้าหรือว่าไมโครเวฟเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ ส่วนด้านในของตัวห้องค่ะ จะเป็นพื้นที่ของมุมรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีโซฟาของเดิมไว้ให้อยู่แล้ว มี built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้ค่ะ ที่ติดกันจะเป็นส่วนพื้นที่ของระเบียงห้อง ระเบียงห้องของที่นี่ค่ะ เราได้ติดตะข่ายกันนกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไปชมด้านในห้องนอนกันบ้างค่ะ สำหรับพื้นที่ของห้องนอนนะคะ จะมี built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้ แล้วก็มีเตียงพร้อมกับที่นอนไว้ให้ค่ะ เตียงที่นี่นะคะจะเป็นขนาด หก ฟุตด้วยกัน ติดเครื่องปรับอากาศค่ะ แล้วก็มีวอลเปเปอร์ติดรอบห้องเลยค่ะ และนี่ก็คือห้องที่สองนะคะที่เราพาคุณผู้ชมมาชมกันค่ะ ห้องนี้นะคะจะอยู่ที่อาคาร A เช่นเดียวกันค่ะ ชั้น สามสิบ ห้องเลขที่ เจ็ดสองหก ขนาดพื้นที่ห้องนะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสองศูนย์ ตารางเมตรค่ะ เป็นอาคารห้องชุดนะคะ มี หนึ่ง ห้องนอน มีมุมห้องนั่งเล่นค่ะ มีเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้ และก็มี หนึ่ง ห้องน้ำด้วยกันค่ะสำหรับห้องนี้นะคะเดินเข้ามาค่ะ จะเจอกับมุมห้องนั่งเล่นหรือว่ามุมรับแขกก่อนเลยค่ะ ในห้องจะเป็นห้องเปล่านะคะ บริเวณห้องนั่งเล่นคุณผู้ชมสามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์มาวางได้เลยค่ะ เลือกได้แบบตามไลฟ์สไตล์ได้ตามความชอบเลยค่ะ ถัดมาบริเวณฝั่งซ้ายมือของตัวห้องค่ะ ก็จะเป็นมุมครัว ซึ่งครัวเขาจะมีเคาน์เตอร์ไว้ให้นะคะ ที่ติดกันจะเป็นส่วนพื้นที่ของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะมีห้องอาบน้ำแยก แยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้ค่ะ และก็มีระเบียงห้องนะคะ ระเบียงห้องที่นี่ติดตาข่ายกันนกไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และอีกหนึ่งห้องนอนที่เราพาคุณผู้ชมไปชมกันนะคะ ห้องนอนนี้ค่ะ จะมีประตูกระจกบานสไลด์แยกพื้นที่ส่วนของห้องนอนไว้ให้อีกด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียม ลุมพินีวิลล์ประชาชื่น พงเพชร สอง โดยเริ่มต้นจากเมเจอร์รัชโยธินขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนรัชดาภิเษกประมาณ สามจุดสาม กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนประชาชื่น ขับตรงต่อไปอีก หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ที่เราพาไปชมกัน สอง ห้องด้วยกันค่ะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ท่านไหนที่สนใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องแรกหรือว่าห้อง สอง สามารถพิมพ์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะนัดเข้ามาชมสถานที่จริงค่ะ ยินดีให้บริการกับทุกท่าน ทักแชทมาหาพวกเราได้เลยค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook J Asset Management และอีกหนึ่งช่องทางของเราค่ะ ที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และง่ายมากขึ้นกว่าเดิมกับแอปพลิเคชันบ้านๆค่ะ ที่คุณสามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ รองรับทั้ง Android และ iOS ค่ะ แอปพลิเคชันของเรานะคะ มีทรัพย์ให้คุณได้เลือกมากกว่า สองพัน รายการด้วยกัน อย่าลืมดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ